อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน้ารู้สึกยังไงบ้างคะเราจะแยกย้ายแล้ว
ก็รู้สึกคิดถึงพี่น้องเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อยู่กันนานหลายเดือน <laughs> ก็ใจหายนิดนึงเออแต่คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะเจอกัน
อืม
นะคะ
อารับผิดชอบนี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงวันวันหนึ่ง
อ๋อ ตอนเช้าเขาจะมีป้าตุ๊กเจ้าของเต็นท์แกก็จะตื่นมาตีสี่
อืม อืม
แล้วก็จะมาเสิร์ฟกาแฟร้อนอย่างเดียว
ค่ะ
กาแฟร้อนอย่างเดียว
อืมอืม
อย่างตัว อาเองเนี่ยจะมาประมาณ สิบเอ็ดโมงมาถึงนี่ สิบเอ็ดโมงก็ของร้อนเราก็จะหยุด จะเสิร์ฟของเย็น
อืม
ของเย็นก็จะมีกาแฟเย็น ชา ชาเย็น ชาดำเย็น โอเลี้ยง กาแฟเย็น เอ่อ ชา ชา ชามะนาว อ่าก็
อืม
มีบางทีก็จะวันหนึ่งมีห้าอย่าง บางทีก็มีกระเจี๊ยบพุทราจีน
อืม
มีมะตูม แล้วแต่วันค่ะ
เราจะเราจะตามไปลานทรายไหมฮะอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย
<laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบนะรู้สึกยังไงบ้างคะกับกับบรรยากาศที่อามาเจอพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมกันเนี่ยค่ะ
มันมันก็ มันก็ผูกพันกันเนาะ เมื่อวันอยู่กันนาน
ค่ะ อืม
อืม มันผูกพันกันแหละ แต่ว่ามันก็ก็คิดว่าอีกไม่นานก็คงได้เจอกันละ
อ่าอีกไม่นานก็ได้เจอกันก็เลยยังเฉยๆอยู่นะคะยังไม่ได้นี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ คุณอาก็บอกยังเฉยๆกันอยู่นะคะเพราะว่าเรายังรู้ว่าเราจะต้อง เรายังต้องกลับมาอีกนะคะอืม